หลายคนที่กำลังจะลดน้ำหนักคงจะประสบปัญหาที่เหมือนเหมือนกันว่าจะเดินหรือจะวิ่งดีแบบไหนดีกว่ากันหรือว่าวิ่งทุกวันแต่ทำไมน้ำหนักยังคงเท่าเดิม ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า อาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยร่างกายมันมีกระบวนการเผาผลาญหรือว่าดึงออกมาใช้เนี่ยเป็นอย่างไรเพราะปัญหาส่วนหนึ่งก็คือเราไม่รู้ว่ากระบวนการเผาผลาญในร่างกายเนี่ยเป็นอย่างไรทำให้เราไม่สามารถที่จะเลือกรูปแบบการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับเราได้ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ออกกำลังกายทุกวันแต่ทำไมน้ำหนักยังคงเท่าเดิมโดยปกติร่างกายจะเก็บสะสมพลังงานจากโปรตีนไขมันและก็คาร์โบไฮเดรตไว้ในรูปแบบต่างๆแต่ในคลิปนี้จะขอพูดเฉพาะในส่วนของที่เป็นคาร์โบไฮเดรตและก็ไขมันซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้น้ำหนักเราเพิ่มขึ้นหรืออ้วนขึ้นนั่นเอง ร่างกายคนเราจะใช้พลังงานจากสองส่วนส่วนแรกคาร์โบไฮเดรตจะถูกเก็บไว้ในรูปของไกลโคเจนซึ่งจะอยู่ในตับและก็กล้ามเนื้อ ส่วนที่สองไขมันจะถูกเก็บไว้ในรูปของเซลล์ไขมันซึ่งจะอยู่ใต้ผิวหนังและอวัยวะภายในทั่วร่างกาย โดยปกติแล้วร่างกายของคนเราเนี่ยมันจะเลือกใช้พลังงานจากไขมันเป็นหลักเพราะว่ามีปริมาณมากแต่ประเด็นอยู่ที่ว่าไขมันมันเปลี่ยนมาเป็นพลังงานได้ช้าดังนั้นเมื่อร่างกายมีการเคลื่อนไหวมากๆต้องการใช้พลังงานมากไขมันมันจะเปลี่ยนเป็นพลังงานไม่ทันร่างกายก็จะไปดึงคาร์โบไฮเดรตที่อยู่ในกล้ามเนื้อมาใช้แทนถ้าหากร่างกายมีการเคลื่อนไหวไม่มากใช้พลังงานน้อยอย่างเช่นนั่งเล่นคอมพิวเตอร์หรือว่าดูทีวีไขมันมันก็ยังคงเปลี่ยนเป็นพลังงานได้ทันร่างกายก็จะเลือกการเผาผลาญจากไขมันเป็นหลัก ตัวอย่างเช่นเวลาเราเดินออกกำลังกายร่างกายจะเคลื่อนไหวไม่มากใช้พลังงานน้อยร่างกายก็จะดึงไขมันมาใช้เป็นหลักแต่ถ้าเมื่อไหร่เราเริ่มวิ่งเร็วขึ้นเร็วขึ้นการเคลื่อนไหวก็จะมากขึ้นร่างกายต้องการพลังงานมากมันก็จะไปดึงพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตมาใช้เป็นหลักสัดส่วนการดึงไขมันมาใช้มันก็จะลดลงซึ่งในสภาวะปกติหากร่างกายมีการเคลื่อนไหวไม่มากอย่างเช่นเดินเร็วหรือว่าวิ่งเหยาะๆจะมีสัดส่วนการเผาผลาญไขมันอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานที่ถูกเผาผลาญทั้งหมดถ้าหากวิ่งอยู่ในระดับปานกลางจะมีสัดส่วนการเผาผลาญไขมันอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานที่ถูกเผาผลาญทั้งหมดจากภาพแน่นอนหลายคนคงคิดว่าการเดินดีกว่าการวิ่งเพราะว่าสัดส่วนการเผาผลาญไขมันมันสูงกว่า แต่ตัวเลขที่เราเห็นมันเป็นแค่สัดส่วนไม่ใช่ปริมาณสัดส่วนมากจริงแต่ปริมาณพลังงานที่ใช้มันน้อย ยกตัวอย่างเช่นเราเดินหนึ่งชั่วโมงร่างกายจะเผาผลาญพลังงานประมาณสองร้อยกิโลแคลอรี่ ในจำนวนนี้ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลแคลอรี่จะเป็นไขมัน แต่ถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นวิ่งในเวลาหนึ่งชั่วโมงร่างกายจะเผาผลาญพลังงานประมาณห้าร้อยกิโลแคลอรี่โดยเป็นไขมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ จะเห็นได้ว่าตัวเลขการเผาผลาญทั้งหมดการวิ่งจะสูงกว่าการเดินดังนั้นหากเราต้องการที่จะลดน้ำหนักให้คำนึงถึงอัตราการเผาผลาญพลังงานทั้งหมดมากกว่าที่จะไปเน้นดูเรื่องของสัดส่วนอย่างนั้นแล้วการนอนดูทีวีเฉยๆก็จะมีปริมาณสัดส่วนการเผาผลาญไขมันที่สูงที่สุดและจะมีใครสักกี่คนที่สามารถลดน้ำหนักด้วยการนอนดูทีวี อย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดและก็ความพร้อมของแต่ละคน หากปกติแล้วเราเดินอยู่วันละหนึ่งชั่วโมง แล้วเปลี่ยนไปเป็นวิ่งหนึ่งชั่วโมง มันก็อาจจะเหนื่อย ไม่ทันครบหนึ่งชั่วโมงก็หยุด อัตราการเผาผลาญพลังงานก็น้อย ดังนั้นไม่ว่าจะเดินหรือว่าจะวิ่งมันก็ดีเหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหน